สนับสนุนโดยดีว่าทัวมารีนาพลัสมิกซ์เบอรี่เซรั่มขาวอมชมพูดูมีออร่า ออร์แกนิคุเจนทรัลแฮร์สเปรย์สเปรย์แอลกอฮอล์ทำความสะอาดแบบไม่ต้องล้างออก สามารถยับยั้งเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโชว์โชว์โชว์นะฮะ เมามันไม่ฟันธงกัน กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ มา อี พี นี้มาที่เรื่องราวของปากนะครับ ปากหลายคนก็เอาไว้พูด บางคนเอาไว้ด่า บางคนเอาไว้พูดในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เพราะฉะนั้นบางเรื่องถ้าไม่รู้ไม่พูดจะดีกว่านะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็มีให้เห็นเยอะมากในโลกโซเชียลนะฮะ ไอเรื่องของปากพาจนเนี่ยเป็นสำนวนไทยที่มันใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยจริงๆ ก็จะยกตัวอย่างเพราะว่าตอนนี้มันกำลังเป็นประเด็นอย่างหนักหน่วงมากๆสำหรับกรณีของน้องโมมนชนกแสงฉายเพียงเพนนักแสดงสังกัดช่องสามเมื่อก่อนอยู่ Exact ช่องวันนี่แหละแต่ตอนนี้ไปเป็นนักแสดงสังกัดช่องสามแล้วก็เซ็นมาปีสองปีแล้วละครมีเรื่องเดียวนะฮะหลายคนก็อยากจะติดตามผลงานของน้องโมเยอะๆว่าเมื่อไหร่จะมีละครออกมาให้ได้ชมกันอีกนะครับเพียงแค่ชั่วข้ามคืนชื่อของโมมนชนกเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากนะครับแล้วก็แฮชแท็กโมมนชนกขึ้นเทรนด์ Twitter เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเกือบ เก้าแสน ทวิตแตะล้านน่ะซึ่งกว่าคลิปนี้จะ on air อาจพุ่งถึงล้านแล้วสาเหตุที่มาที่ไปมันไม่ใช่เรื่องดีมันไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีเพราะว่ามันเป็นกระแสที่คนพูดถึงแล้วก็วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของน้องโมในขณะที่ตัวของน้องเนี่ยก็คือไม่ได้ไปงานอีเวนต์ถูกไหมไม่ได้ไปงานอีเวนต์ไม่ได้ไปถ่ายละครไม่ได้ไปงานโชว์ตัวต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่กับบ้านกิจกรรมของดารานอกเหนือจากการทำอาหารถ่ายรูปโชว์ลง ไอ จี ออกกำลังกายถ่ายรูปให้เห็นใน ไอ จี ก็จะมาไลฟ์กับบรรดาแฟนคลับนี่แหละนะฮะก็คือในขณะที่โมมาไลฟ์เพื่อพูดคุยกับแฟนๆเนี่ยแต่ว่าพฤติกรรมที่แสดงออกทั้งเหวี่ยงวีนจิกกัดจากสายตาแล้วก็วาจาอันนี้คือตามที่เราเห็นในไลฟ์เลยนะคือเอาจริงๆนะหลายคนบอกว่าดูไม่น่ารักเลยซึ่งในการที่คุณเป็นบุคคลสาธารณะอันนี้เราต้องยอมรับว่าศิลปินดาราเป็นบุคคลสาธารณะนะฮะเป็นดาราที่แฟนๆให้การชื่นชอบการแสดงกิริยามารยาทแบบนี้ถือเป็นการฆ่าอาชีพตัวเองชัดๆเลยเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมานั่งอธิบายว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเป็นสิ่งที่เราพูดเล่นนะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คิดอะไรนะเราไม่สามารถที่จะมาอธิบายให้คนบนโลกนี้เข้าใจหมดได้นึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนบางคนที่จะมาจัดเราจะมาตัดสินเราเนี่ยเขาก็แค่มองในสิ่งที่เขาเห็นนะฮะเอาจริงๆชื่อเสียงของโมในการเป็นนักแสดงเนี่ยก็พอเป็นที่รู้จักบ้างแต่ดังไหมอันเนี้ยอันเนี้ยไม่รู้อันนี้ไม่รู้ก็ก็แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นว่าจะจะแค่ไหนบางคนถามว่าโมไหนวะบางคนถามโมไหนแต่ว่าคนที่ดูละคร เยอะๆหรือว่าคนที่ชื่นชอบดาราหรือว่าคนที่ติดตามวงการบันเทิงมาเยอะก็จะรู้จักแหละว่าโมมนชนกคือใครแต่บางคนจะบอกโมไหนยังไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้าอะไรประมาณนี้นะหลายคนนะแบบหลายคนอ่ะก็แล้วแต่ละกันแล้วแต่ว่าเอ่อแล้วแต่ว่าคนจะคิดยังไงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักโมมนชนกคือใครอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาย้อนดูประวัติคร่าวๆของน้องให้ฟังสักนิดนึงแล้วกันโมนะฮะชื่อว่าโมมนชนกนะครับอายุปัจจุบันก็ยี่สิบเก้าปีน้องจบจากศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงและกำกับการแสดงที่มสวอ่ะเดี๋ยวคนก็จะเมาส์อีกว่าจบการแสดงมาใช่ไหมชอบการแสดงใช่ไหมสิ่งที่อยู่ในคลิปสิ่งที่อยู่ในไลฟ์คือการแสดงใช่ไหมคือการเฟกการปลอมใช่ไหมอย่าไปเมาส์อย่างนั้นอันนี้เราพูดถึงเรื่องการศึกษาของน้องนะฮะเข้าวงการมาจากการถ่ายแบบนิตยสารวัยรุ่นจากนั้นก็มีการถ่าย เอ็ม วี นะครับที่ดังๆก็เพลงคือเธอใช่ไหมนะของ Retrospect นะครับคนธรรมดาของชินชินวุฒิแล้วก็อีกหลากหลายเพลงเลยจากนั้นก็เริ่มมีงานแสดงละครเรื่องแรกในปี ห้าสาม ย้อนหลังไปก็ประมาณสักสิบปีได้นะครับกับละครเรื่องเพียงใจที่ผูกพันนะครับแต่ว่าผลงานที่ที่ทำให้คนรู้จักโมมนชนกมากขึ้นก็คือหนังเรื่องเลิฟจุลินทรีย์รักมันใหญ่มากในปี ห้าสี่ จากนั้นก็เข้าสู่วงการละครเต็มตัวนะครับเป็นนักแสดงในสังกัดช่องวันนะครับมีละครหลายเรื่องเลยแล้วก็อาทิเช่นนะฝันเฟื่องชีวิตเพื่อข้าหัวใจเพื่อเธอรักแท้แม่ไม่ปลื้มล่าสุดก็มาอยู่สังกัดช่องสามกับละครที่ผ่านมาก็คือทีใครทีมันนะครับซึ่งตอนแรกที่เรามีชื่อของโมเล่นแล้วก็นึกว่าโม มาช่องสามเป็นนางเอกนำเลยคู่กับนายณภัทรเลยปรากฏว่าเป็นคู่สองนะฮะอ่ะโมเนี่ยเคยคบหากับบี้สุกฤษฎิ์ด้วยนะครับแต่ว่าอ่ะก็ต้องเลิกรากันไปโดยครั้งนั้นบี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าเรามีความไม่เข้าใจกันแล้วก็ไม่เกี่ยวกับมือที่สามหลังจากนั้นก็ค่อยไม่ค่อยได้ยินข่าวเกี่ยวกับความรักของโมสักเท่าไหร่นะครับเธอก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่มีภาพลักษณ์ภาพลักษณ์นะไอ้นิสัยจริงๆเราไม่ได้พูดถึงเอาเป็นว่าเป็นนักแสดงที่มีภาพลักษณ์คือเป็นภาพที่เรามองเห็นก็คือเป็นนักแสดงที่ดูยิงดูหน้าเหวี่ยงนะครับคนไม่สนิทก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยนางถือตัวหรือเปล่าแต่กับกลุ่มเพื่อนสนิทหรือว่าคนคุ้นเคยก็จะรู้ว่าเออโมเนี่ยเป็นคนที่แบบยิ้มยากนะฮะหรือที่เขาเรียกว่าชอบดึงหน้านะครับไลฟ์ก็คือเป็นการไลฟ์สไตล์ของโมนี่แหละเป็นผู้หญิงแต่งตัวเก่งมี taste ชอบงานศิลปะชอบถ่ายรูปล่าสุดก็ทำ vlog นะฮะใน YouTube ซึ่งเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการเที่ยวแล้วก็การกินของน้องด้วยนะครับซึ่งถ้าใครเป็นแฟนคลับของโมมนชนกเนี่ยก็อาจจะเข้าใจว่าโมเป็นเสือยิ้มยากแต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาที่น้องโมเนี่ยเขามาไลฟ์เพื่อพูดคุยกับเหล่าแฟนคลับนะครับแล้วก็มีข้อความบางประโยคหรือการแสดงสีหน้าที่ทำให้แฟนคลับรู้สึกว่าเฮ้ยโมอ่ะไม่น่ารักเลยอ่ะจนทำให้แฮชแท็กโมมนชนกขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะครับไอ้เรื่องที่แบบอะไรมีคนถามว่า Call me name มดบอก call your name สิ call me name ทำไมบางคนก็บอกอ้าวหรือเขาอาจจะชื่อเนมก็ได้ทำไมคุณต้องไป ไปหักเขาอย่างนั้นไปขิงข่าใส่เขาแบบนั้นหรืออีกหลายๆอย่างนะครับก็อยากจะให้ดูคลิปกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อน
อายุเท่าไหร่ให้เข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าโมมนชนกวิกิพีเดียค่ะ แมคโครมี ก็ไม่อยากออกไง ฟู้ดแลนด์เหรอ พี่นนท์ไม่อยากออกอ่ะ นี่โมก็สั่งของแบบ Delivery หมดเลยนะ แบบพวกของสดอะไรเงี้ย ไลน์แมนให้ไปซื้อพวงมาลัยได้เหรอ ไอคนเนี้ย call me name เนี่ยไม่ใช่นะ ต้อง call my name นะ ตั้งสติใหม่ คอนเทนต์วันนี้นะคะ คุยกับทุกคนแก้เบื่อ เพราะต้องไปทำอะไรที่ไม่อยากทำค่ะ มันต้องใช้เวลาทำใจมากๆเลยค่ะ ถวายได้ครับ จุดธูปสามดอก ถวายอะไร อาหารเหรอ มาสก์หน้าแบบล้างออกของพี่โมของอะไรคะ ไปดูในคอมเมนต์นะคะ มีคนมาตอบเยอะแล้วค่ะ แจกแฟนคลับหน่อย แจกอะไร แจกอะไรยังเอาตัวไม่รอดเลยเนี่ย ทุกวันเนี้ย อะไรที่ไม่อยากทำ เช่นล้างจาน แต่มันมีอีกอื่นๆอีกมากมายประมาณร้อยอย่างอะค่ะวันนี้ ออกไปเดินเล่นบ้าง เดินที่ไหนอะ ทางเดินเหรอ หรืออะไร สวน เช่นล้างจานค่ะ แกะของ ทำความสะอาดโซฟาอะไรเงี้ย อะไรที่ไม่อยากทำ ทิ้งขยะ อยากได้สั่งซื้อสิคะ พวงมาลัยใช่ไหมคะ สั่งที่ไหนคะ แนะนำหน่อยค่ะ พวงมาลัยไหว้พระอะค่ะ ขนมไงคืออะไร คนที่ทำจุดเนี่ยทำทำไมอะ หึคนไทยติดเชื้อเท่าไหร่แล้วครับ ใครรู้มาบอกเขาหน่อยค่ะ คุณคนเนี้ย นี่ดูไม่น่ารักเลย ใช่ ชุดหรือปากแรงกว่ากัน ก็ลองเทียบสีดู เล่นหนังหยุดไหมครับ หนังคือสิ่งที่ฉายในโรงภาพยนตร์ ละครคือสิ่งที่ฉายในทีวีนะคะ
อ่ะเรื่องของเรื่องคือโมเนี่ยมาไลฟ์ Instagram พูดคุยกับแฟนคลับหลังจากกักตัวอยู่บ้านเพราะไม่ได้ออกไปงานที่ไหนนะครับเนื่องจากโควิด สิบเก้า ซึ่งน้ำเสียงสีหน้าแววตาในการพูดคุยกับแฟนคลับเนี่ยมันมันจะมีแบบมีความเหวี่ยงวีนซึ่งเราไม่รู้ไงว่าสิ่งที่โมเหวี่ยงวีนอ่ะมันคือการเหวี่ยงวีนเล่นๆหรือว่ามันคือเรื่องจริงอ่ะคือถ้าแบบถ้าเราดูแล้วถ้าเกิดดาราสักคนหนึ่งออกมาเหวี่ยงวีนแบบเนี้ยเราก็จะรู้สึกแบบไม่ดีกับเขาถูกต้องไหมรู้สึกว่าดาราจะต้องแบบค่าค่าขาขาหรือว่ามีความเป็นกันเองแต่บางที น้องอาจจะแบบ ตื่นสายหรือเปล่าหรือหิวข้าวหรือเปล่าก็เลยออกมาเหวี่ยงวีนอะไรแบบนั้นนะคะจะว่าว่าหยอกล้อหยอกแฟนคลับมันก็ไม่น่าจะใช่ไหมล่ะหรือแม้แต่การคอมเมนต์ ถามคำถามของแฟนคลับด้วยคำถามธรรมดาไม่ได้กวนนะก็คือบางคนเนี่ยเขาพิมพ์ถามมาอะไรประมาณนี้ก็คือเขาก็ไม่ได้กวนเลยนะแต่บางทีเราตอบกลับไปก็เป็นน้ำเสียงของการวีนกลับเช่นพี่โมอายุเท่าไหร่แล้วเธอก็ตอบว่าอยากรู้ก็ไป search หาในวิกิพีเดียอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือบางทีเราเข้าใจนะบางทีเราเจอคำถามเดิมซ้ำๆเราก็ไม่ค่อยอยากจะตอบแต่มันก็ไม่ใช่แบบ อยากรู้เธอก็ไปหาคำตอบเอาเองสิอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหมฮะโมบอกในคลิปว่ามาไลฟ์เพื่อทำใจก่อนที่ต้องไปทำอะไรที่ไม่อยากทำซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าอะไรที่โมไม่อยากทำในบ้านหลังนั้นน่ะที่โมอยู่อะอะไรที่โมไม่อยากทำเนี่ยเราไม่รู้ล้างจานหรอกวาดบ้านหรอรดน้ำต้นไม้เหรออันนี้เราไม่รู้เลยนะฮะซึ่งสิ่งที่เธอไม่อยากทำอย่างที่บอกกันไปนะฮะซึ่งตลอดเวลาที่พูดคุยผ่านไลฟ์เหมือนมีอารมณ์ขุ่นมัวซึ่งดูแล้วถ้าน้องไม่พร้อมที่จะคุยกับใครหลายคนบอกอย่างนี้ถ้าไม่พร้อมจะคุยกับใครก็ไม่ต้องไลฟ์ไหม หรือไม่ก็เป็นการไลฟ์แบบไม่ on air ไหมอัดคลิปพูดกับตัวเองไปบางทีนะลองลองทำแบบเนี้ยลองทำแบบที่ไลฟ์แบบแล้วเป็นอันอัดคลิปแล้วลองมาเปิดดูเองแล้วตัวเองดูตัวเองจะรู้สึกอย่างไร เออลองดูนะฮะอ่ะเขาบอกว่าสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณพูดออกมาเพียงแค่เสี้ยววินาทีมันก็แพร่ไปทั่วโลกแล้วนะครับถ้าคุณไม่พร้อมในที่นี้หมายถึงว่าอารมณ์ไม่พร้อมสติไม่พร้อมก็ไม่ต้องมาไลฟ์อย่างที่บอกกันไปเพราะว่าการทำนี้มันเหมือนเป็นการฆ่าตัวเองทางอ้อมนะครับคนที่เขาเอ็นดูเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยโมอาจจะหยอกล้อกับเราแฟนคลับหรือเปล่าอันนี้สำหรับคนที่เขาเอ็นดูนะฮะแต่คนที่ฟังด้วยความตะกิดตะขวงใจหรือคนที่ไม่เคยรู้จักโมมาก่อนเขาก็จะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยดาราคนนี้ไม่น่ารักไม่น่ารักเอาเสียเลยนะฮะและทันทีที่กระแสวิจารณ์เข้ามากระหน่ำอย่างหนักนะฮะหลังจากนั้นโมมนชนกเธอก็ไปโพสต์ข้อความลงใน ไอ จี ส่วนตัวของตัวเองเป็นข้อความขอโทษนะครับบอกว่าโมขอโทษนะคะโมน้อมรับผิดทุกอย่างขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ทุกคำแนะนำที่ตักเตือนโมได้อ่านทุกข้อความและจะนำไปปรับปรุงแก้ไขค่ะโมอยากจะขอโทษทุกๆคนในวันนั้นจริงๆขอโทษทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนค่ะแล้วก็ลงชื่อโมนะฮะก็หลังจากที่มีคำขอโทษออกมาหลายคนก็ ไม่จบ จะเรียกว่าไม่จบไหมล่ะหลายคนก็ไปขุด เรื่องราวต่างๆในอดีตที่ผ่านมาของสาวโมเอามาประกอบกับสิ่งที่โมทำให้เห็นในไลฟ์ยกตัวอย่างเช่นในอดีตที่ผ่านมาย้อนกลับไปเมื่อปีห้าแปด ศิลปินนักร้องหนุ่มคนหนึ่งคุณอ๊อฟปองศักดิ์อันนี้พูดได้เนอะเพราะว่าเป็นข่าวแล้วอ๊อฟปองศักดิ์เคยโพสต์ข้อความลงใน ไอ จี ว่าเขาเนี่ย ไปทำงานนะแล้วก็นั่งแต่งหน้าในห้องนั้นซึ่งก็มีศิลปินหลายคนแต่มีน้องดาราคนหนึ่งที่หน้าตาน่ารักมากเลยเดินเข้ามาในห้องเราก็เห็นหน้าน้องแล้วเนี่ยว่าน่ารักอย่างนู้นอย่างนี้แต่ปรากฏว่าเหมือนน้องไม่มีสัมมาคารวะต่อรุ่นพี่ถ้าเทียบกันนะตอนนั้นออฟปองศักดิ์เป็นรุ่นพี่แล้วโมเป็นรุ่นน้องนะครับแต่ว่าตอนนั้นคุณออฟเขาไม่ได้เปิดเผยชื่อนะว่าเป็นใครแค่บอกว่าเป็นนักแสดงท่านหนึ่งนะครับก็คือเดินเข้ามาในห้องไม่ยกมือไหว้ไม่ทักทายไม่ ยิ้มแย้มทักทายให้แต่บางทีก็ไปยกมือไหว้คนอื่นอะไรประมาณนี้อันนี้สิ่งที่คุณออฟเขาเจอมาก็มาโพสต์ลง ไอ จี หลังจากนั้นก็มีนักสืบในโลกโซเชียลก็ไปตามสืบมาว่าเอ๊ะน้องคนนั้นคือใครจนได้ความว่าน่าจะเป็นโมมนชนกหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนไปสืบถึงขั้นว่า มีงานอีเวนต์เดียวกันไหมมีงานอีเวนต์เวลาเดียวกันไหมสุดท้ายนักข่าวไปสอบสัมภาษณ์โมมนชนกซึ่งโมก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ก็เห็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วก็ถามหลายคนแล้วหลายคนก็ลงความเห็นว่าก็เป็นแกนั่นแหละโม ที่ออฟพูดถึงนะครับสุดท้ายก็เลยได้ให้ผู้ใหญ่ทาง Exact นะครับณตอนนั้นนะให้ผู้ใหญ่ทาง Exact เนี่ยเป็นคนเคลียร์เป็นคนสมานกาวใจก็เรียกมาคุยกันนะครับแล้วก็เคลียร์ใจกันไปนะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่ที่คนออนไลน์ไปขุดมาให้เห็นกันนะครับรวมถึงไปขุดมาด้วยว่าเอ้ยเคยคบกับบี้นะดีแล้วล่ะที่เลิกกับบี้สุกฤษฎิ์ไปเออฉันไม่แปลกใจเลยทำไมหลังจากคุณบี้เลิกกับคุณโมแล้วไป หันเข้าหาธรรมะมากขึ้นอะไรประมาณนี้คือทุกคนโยงเรื่องมาหมดเลยถ้าในความส่วนตัวของพี่เค้กนะในความส่วนตัวของพี่เค้กก็คือว่าน้องอาจจะ สะดุดอะไรในชีวิตมาณเวลานั้นและปรากฏว่าไลฟ์ด้วยแล้วก็มันอาจจะเจอ เอ่อเขาเรียกว่าความผิดพลาดมากกว่าคงไม่ได้พร้อมที่จะเหวี่ยงกับใคร ทุกๆครั้งหรือคงไม่ได้พร้อมที่จะเหวี่ยงท้าชนกับใครทุกๆไลฟ์ถูกต้องไหมคือดาราเนี่ยเขาต้องรู้ตัวละว่าถ้าเกิดเขาทำแบบนี้มันจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะฮะแล้วก็การที่น้องออกมาขอโทษแล้วนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยดูปลอมอ่ะดูไม่จริงใจก็อยากจะบอกว่าก็ให้โอกาสเขาแล้วกันก็คือบางคนเนี่ยบางคนมันทำผิดพลาดกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาขอโทษแล้วก็ก็ให้โอกาสเขาแล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นประสบการณ์และก็เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งเรื่องในชีวิตของโมมนชนกนะครับก็ปล่อยให้เรื่องนี้มันผ่านไปแต่ไม่ใช่ไปลืมมันนะก็จดจำไว้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าอย่าไปลากเข้ามาถึงขั้นที่ต้องโจมตีไม่ให้เขาไม่มีงานในวงการบันเทิงเลยอย่าถึงขั้นนั้นนะฮะเขาออกมาขอโทษแล้วก็ให้มันแล้วแล้วไปก็ให้อภัยกันเพราะว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับโลกใบนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเป็น บทเรียน ยิ่งใหญ่สำคัญมากของโมมนชนกนะครับแล้วก็จากนี้ไปแล้วก็จะติดตามผลงานของน้องโมตลอดไปแหละขอให้มีงานเยอะๆนะฮะแล้วก็ผลิตผลงานสร้างสรรค์สิ่งดีออกมาสู่สังคมมากมายนะครับจริงๆมันมีไม่กี่เรื่องหรอกที่คุณจะพลิกวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสนะครับก็ลองปรึกษาคนใกล้ชิดดูอันนี้ฝากเอาไว้นะครับอ่ะพูดถึงเรื่องของดาราอยู่บ้านเพราะอะไรก็เพราะว่าเขากลัวโควิด สิบเก้า ก็เพราะว่ากองถ่ายกองละครงานอีเวนต์ถ่ายซีรีส์ถ่ายโฆษณาไม่มีไงเพราะว่ากลัวโควิด สิบเก้า หลายคนตอนนี้วิ่งตามหากันสิ่งที่เอามาป้องกันตัวเองกันเนี่ยกันแบบขวักไขว่ ไขว่คว้ากันวุ่นวายเลยว่าสิ่งของเหล่านี้เราจะหาได้จากที่ไหนหน้ากากอนามัยเจลล้างมือแอลกอฮอล์สเปรย์ฉีดพ่นทำความสะอาดข้าวของเพราะว่าแม้กระทั่งมือถือที่คุณใช้อยู่ก็ต้องมีการฆ่าเชื้อด้วยนะวันนี้พี่คัพเค้กก็เลยมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะมาแนะนำและบอกต่อด้วยนะครับกับแอลกอฮอล์สเปรย์ตัวนี้เฮ้นะฮะชื่อว่า Organico Gentle Hand Spray Multi Purpose Cleaner นะครับเป็นแอลกอฮอล์สเปรย์ทำความสะอาดแบบอเนกประสงค์แบบไม่ต้องล้างออกแบบถ้าเกิดบางตัวเนี่ยแอลกอฮอล์บางตัวเนี่ยคือมันไม่สามารถที่ฉีดบนผิวหนังบนร่างกายของเราได้แต่ออร์แกนิคุตัวนี้นะฮะสามารถฉีดพ่นบนร่างกายของเราได้แล้วก็สามารถฉีดพ่นบนข้าวของได้ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้โทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องเอาตัวไปสัมผัสสามารถฉีดพ่นได้หมดเลยแล้วก็แห้งเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียและก็เชื้อไวรัสได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร เพราะว่าออร์แกนิคุตัวนี้นะฮะเขามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ food grade เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ยืนยันได้ว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคและก็เชื้อแบคทีเรียได้ถ้าเกิด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแบบนั้นไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะฮะแต่ของเรายืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคได้นอกจากจะมีแอลกอฮอล์ food grade เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะยังมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้แพนทีนอลหรือว่าวิตามิน บี ห้า ที่จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยจะไม่ทำให้ผิวของเราแห้งตึงแล้วก็ที่สำคัญปราศจากน้ำหอมไร้สารเคมีตกค้างอ่อนโยนปลอดภัยและใช้ได้ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้ใหญ่นะฮะวิธีใช้ง่ายๆเป็นขวดแบบนี้พกพาง่ายสะดวกมากๆมากที่สุดนะครับเปิดฝาปุ๊บฉีดพ่น ตามร่างกายได้เลยแบบนี้นะฮะแล้วก็ฉีดพ่นตามสิ่งของต่างๆได้หมดเลยนะครับฉีดเสร็จปุ๊บถูให้ทั่วปล่อยให้แห้งไม่ต้องล้างออกย้ำว่าไม่ต้องล้างออกนะฮะและใช้ได้ทุกพื้นที่ขนาด หกสิบมิลลิลิตร พกพาได้ง่ายและสะดวกมากหาซื้อได้ง่ายๆเลยไม่ต้องไปตามร้านค้าเลยนะฮะซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด ส ม หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 หรือว่าคนที่เล่นออนไลน์ใช่ไหมก็กดไปได้เลยที่ Shopee หรือว่า Lazada นะฮะ search คำว่าโอกานิคุก็จะเจอสินค้าของเราก็เอามาใช้กันดูนะฮะและที่สำคัญก็คือว่ามีเลขที่จดทะเบียนชัดเจนมีเลขที่อย.มีวันผลิตชัดเจนเลยนะฮะแล้วก็สำคัญพ่นได้หมดโทรศัพท์มือถือข้าวของเครื่องใช้รวมถึงผิวหนังของร่างกายเราด้วยแล้วเด็กน้อยก็ใช้ได้ด้วยอยากจะให้ได้ลองไปใช้กันสำหรับตัวนี้โอกานิคุ Gentle Hair Spray Multi Purpose Cleaner สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ